ว่าตาที่หมอให้ไปเนี่ย
ตาที่แม่มัวเนี่ยคือการมองเห็นแม่ปกตินะคะปีนี้อายุ50ปีเนาะ
อ๋อจ้ะ จ้ะ
อายุ50ปีวันนี้คือเป็นเบาหวานเป็นมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ได้10 ปีแล้วจ้ะ
10ปีแล้วเนาะมันเตลิดเตลอแล้วใช่ไหมน้ำตานะ
อืม เออน้ำตาลมัน
รู้ไหมว่าเบาหวานเนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคอะไรบ้าง1เบาหวานขึ้นตาทำให้ตาบอด2ตาต้อกระจกเกิดขึ้นได้นะคะแต่วันนี้ผ่านนะคะแล้วก็อีกตาอันนึงก็คือตาต้อหินต้อหินก็ไม่มีนะคะอีกตาหนึ่งคือภาวะตาแห้งที่แม่มีอาการเคืองแล้วก็มัวในตอนเช้าเนี่ยพอสายๆมาดีขึ้นแล้วหยอดยาเนี่ยมันจะเป็นเพราะว่า
หลาย จ้า จ้า
แม่มีตาแห้ง
ตาแห้ง
หยอดยาน้ำตาเทียมมันก็จะดีขึ้นคนที่เป็นเบาหวานถ้าเกิดน้ำตาลเยอะๆเนี่ยมันก็จะดีมันก็จะหยอดยาแล้วมันจะดีขึ้นนะคะนี่คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะที่เรียกโรคว่าโรคเบาหวานมันจะทำให้เกิดโรคทางตาอยู่3โรคด้วยกันเบาหวานจอตาต้อกระจกต้อหินและอีกโรคนึงก็คือตาแห้ง
อืม
เป็นแบบนี้แหละเคืองๆคันๆ
จ้ะ
แสบๆตาถามว่าจะทำยังไงให้ใส่แว่นแม่มีแว่นตาไหม
เขาไปอยู่บ้าน
นี่แว่นแบบนี้แว่นแบบนี้
โอ้แว่นนั่นนะจ้ะ
แว่นแบบนี้มันจะครอบแม่ทำงานทำกับข้าวทำอะไรไหม
ทำจ้ะ
ทำเนาะยังไงแม่ก่อฟืนก่อไฟไหมคะ
ก็บ่ได้ใครได้โก
ใช้แก๊สใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นานๆที ใช้แก๊สจ้ะ
ซึ่งฝุ่นเฟินมันก็จะเข้าตาตรงเนี้ยจะครอบได้ให้แม่ขับมอเตอร์ไซค์แม่ขับมอเตอร์ไซค์ไหม
อืม ครับจ้ะ
โอเคแน่นอนต้องใส่แว่นไว้กันแดดกันลมกันฝุ่นเพราะว่าแม่มีต้อเนื้อด้วยลองใส่ดู
แต่เออแต่ว่ามันบ่เป็นแบบนี้เขาก็ใส่แว่นตาดำเนาะใส่อันนั้นก็เขาเอิ้นแว่น
แว่นตาอะไรก็ได้ทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันลมเข้า
ตา ตากันแดดนะ จ้ะ
แล้วใส่ไหมล่ะคะมีแล้วอะ
ขับรถ ใส่ ใส่ตอนขับรถนะจ๊ะ
แล้วตอนนี้ไม่ใส่อะ
เอาตอนนี้มัน